เฮ้ยเพื่อน บนหัว ไม่ตายอีกเออยิงไม่โดน ยอมเลยวันตวิกอะ เอาเฮ้ย
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกในรอบ หลายเดือนนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปลงช่องเลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าผม หายไปไหนอะไรยังไงนะครับ ผมยังไม่ได้ตายหรืออะไรนะครับ ก็ยังเล่นเกม PB นี่แหละแค่แบบ หน่วยความจำเครื่องมันเต็มอะไรหลายๆอย่างนะ อย่าง ช่วงไฮไลท์นี่คุณผู้ชมก็อาจจะได้ดูนะผมมีปัญหาเรื่อง ไอ้ซอฟต์แวร์ที่ว่า อัดคลิปวิดีโอเนาะ ผมไอ้อันนี้ Input ไมค์ผิด ก็เลยเสียงมันก็ออกมาไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจว่า ไม่เอาเสียงลงละ แล้วก็เสียงเกมไม่ค่อยได้ชัดด้วยนะก็ตัดสินใจก็ใช้วิธีบรรยาย อีกเช่นเคย ก็เล่าเรื่อง เพลินๆไปละกันนะครับ บรรยายการเล่น บรรยายการเล่นเพลินๆนะครับ ผมก็ เสียงมันก็ไม่ค่อยมีคุณภาพผมก็เลยไม่อยากเอาใส่กลัวว่าคลิปมันจะ ดูน่ารำคาญ ก็เลย ทำบรรยายตามหลังเอาละกัน โอ้ จริงๆผม สองจิตสองใจนะกับคลิปวิดีโอตัวเนี้ยแล้วก็อัดปุ๊บ มาเปิดดูไฟล์ทีหลังมาเปิดดูลองเล่นไฟล์ MP4 อะไรดูอะ คลิปมัน ช็อตยิงสวยๆมันเยอะนะ สองจิตสองใจอะคุณภาพเสียงก็ห่วยแตก ผมก็เลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลย ตัดสินใจเอาอย่างนี้ละกัน บรรยายตามหลัง เสียงเกมกับเสียงพูดในเกมช่างมัน <laughs> เอาบรรยายเอาตามหลังก็ได้ บรรยายการเล่นนะครับ อาจจะไม่ได้อรรถรสในแบบเหมือนแบบเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะ ก็เป็นการบรรยายย้อนหลังอะ <laughs> เราไปดูกันในเกมดีกว่านะว่า บรรยายย้อนหลังจะเป็นยังไงนะ เอาละครับอีกอย่างหนึ่งก็ การพูดของผมอาจจะติดติดขัดขัดไปหน่อยเนาะเนื่องจากไม่ได้อัดคลิปวิดีโอและ เรื่องการพูดเป็นเวลานานเนาะก็ ยังไงล่ะ <laughs> พูดอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ไปเราไปดูในเกมดีกว่าบรรยายเลย อันนี้ผมก็เห็นนะเห็นตั้งแต่ลงมาข้างล่างแล้วผมระแวงตัวกลางอยู่ ไม่รู้ว่ากลางเขาจะโผล่มาตอนไหนนะเนี่ยอันนี้ซ้ายตายละขวาก็ตายเพื่อนตายนะเราสังเกตนะ ถ้ามีการปะทะกันนี่ ไม่เพื่อนก็ฝ่ายศัตรูอะที่ต้องตายอะถ้าเพื่อนตายแล้วก็หันไปซูม เป็นธรรมดา อันนี้ผมก็ เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเพลินๆนะ ช็อตนี้สวยอยู่นะ แต่เสียดายตัวแรกไม่ตายเลยโดนหันกลับมาสวน โป้งหลับเลย อีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยสบายนะครับถ้าว่ามีเสียงไอเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย อันยิงไม่โดน <laughs> ดู โอ้โห ยิงจนหมดแม็กก็ไม่โดนอะ เหลือเชื่อ <coughs> บางทีเราแบบ เนี่ย โอ้โหช็อตหน้าโดนนะ แต่ก็ซัดหมดแม็กเหมือนเดิมอะ ไปครับลุย ยาวๆไป เนี่ยเอ้ยลั่นไกลช้าอีกนิดเดียวเอง ผมจะเป็นแบบอะไรนะที่ยิงแบบ อีกนิดเดียวอ่ะจะโดนตัวแต่ก็ไม่โดนอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย หลุดเอวนิดเดียวเอง เนี่ย <laughs> โอ้กว่าจะโดนให้นะ ก็ต้อง อันนี้ผมเห็นเงานะ ผมเห็นตั้งแต่ออกมากระพริบแล้ว กระพริบปุ๊บแล้วก็เห็นเงาแล้วก็เปิดเงานี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่า เราได้เห็นด้วยว่าเขาอยู่ระยะใกล้หรือระยะไกลจากเรานะ บางทีนี่แบบด่านวางบอมอะ อย่างด่านลักวิวอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ข้างบนนี่เราเห็นเงาเลยนะเงาอยู่ข้างล่างเฉย <laughs> เหมือนว่า อะไรนะระบบแสงระบบเงาของเกมจะผิดเพี้ยนไปนะ อย่างลักวิวเนาะด่านวางบอมอะแต่ส่วนมากที่ผมจะเล่นกับ แขนนะเล่นวางบอมก็ไม่ค่อย ได้อัดคลิปเท่าไหร่ ผมก็เล่นตัวหลังมานี่แหละเป็นประจำ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ ทักทายกันได้นะครับ ไม่ยิงนะครับแต่ก็คัดกรองคำพูดด้วย <laughs> ถ้าแบบ ใครแบบพูดจาไม่ดีมาผมก็ ไม่โอเคนะ แต่ถ้าดีมาแล้วก็ดีกลับแต่ถ้าว่าแย่มาแล้วก็แย่ใส่แค่นั้นอะ มาเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ สารยายมาก <laughs> ไม่ดีไม่ดี ตัววิกนี่เป็นอะไรที่แบบ ผมนี่ไม่ชอบเลย ตัวโยกโคตรเร็วอะยิงโคตรยากเลย <laughs> โดนอีโต้สับหัวอันนี้ผมจำได้เลยอีโต้ โอ้โหสับเบ๊ะสับเบ๊ะเป็นแตกอะ มันจะมีอีกช็อตนึงอะ โคตร โคตรนรกเลย ช็อตนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ช็อตนี้แหละ ใช่ไหมไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวช็อตเนี้ยกูยิงไปตาย หัวจะร่อน หัวร่อนเลยครับพี่น้อง เนี่ย ดูดิ อีกนิดเดียวมันจะโดนให้แต่ไม่โดนนะ ผมเป็นอะไรแบบนี้ พักมาพักใหญ่ๆแล้วแบบ อีกนิดเดียวจะโดนอะแต่ไม่โดน ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ จะโดนก็ไม่โดนเลยนะ สองศพศพที่3ไป อันนี้เป็นเกมแรกนะ เกมแรกที่ว่า ผมตัดสินใจอัดคลิปลงช่อง ก็เลยทำคลิปเลย เป็นช่วงตีหนึ่งแล้วคนเล่นน้อย แต่ไม่ได้เล่นนานนะ เพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณ เดือนหนึ่ง <laughs> ขนาดไม่ได้เล่นนานผมน่าจะหายไปพักใหญ่ๆช่วง6 เดือน 7 เดือนที่แล้วมั่งติดการ์ตูนติดอนิเมะ ดูยาวๆเลยอะ ติดไอ้เรื่องถังซานอะ เชิบเชิบ เรามาคุยกันในเกมดีกว่า <laughs> ออกทะเลไปไกลละ ไป อันนี้ผมคิดว่าตายนะ โอ้ไม่ตาย ได้กลับไปกิงใหม่นะ แต่รู้สึกว่าผมกลับมารอบนี้นี่ ผมจะเล่นดีขึ้น ใช่ไหม ไม่รู้นะ <laughs> เหมือนว่าเราได้พักผ่อน อะไรนะ ร่างกาย จิตใจ โอ้ ทำให้การแบบเล่นเกมมัน มันสนุกขึ้นอะ เนี่ยบางทีเล่นทุกวันก็เบื่อนะเกมอะ ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆทำ เพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิตนะ นี่ไง ไปไปไปเข้าเรื่องเกมดีกว่า ออกนอกทะเลมาอีกละ
In this cosmic night, as we twirl in the magic of the cosmic light.
นี่ยิงไม่โดน โดนไม่ตาย สวยงาม สามงวย สามงวยแล้วก็สวยงาม หงายดีครับ วิ่งไปเถิดเธอนี่ไง บางจังหวะผมยิงเวอร์ก็เวอร์เลยนะ บางทีผมก็งงตัวเองนะว่ายิงได้ยังไง <laughs> คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะ บางช็อตอย่างเงี้ย ผมก็ยังงงเองเลยว่าผมยิงได้ยังไง อันนี้เพื่อนปิดไฮไลท์นะ ก็ดูหน่อยละกันนะ เพื่อนอุตส่าห์ยิงปิดสกอร์ให้ เวนแรกจบไปครับ อันนี้ ตอนเล่นผมไม่รู้นะว่า 160 คิว 25 นาที หัวห้องเขาตั้งเวลาไว้โคตรเยอะเลย แล้วเขาก็โยนหัวมาให้ผมนะ โดยที่ผมไม่รู้อีกว่าการตั้งค่าอะไรยังไงนะ รู้แค่ชื่อห้องอะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัววิกจะเยอะนะ ผมก็เลยเข้าคลังไปเล่นวิกบ้างนะ ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้นะ ตัวเราแบบวิ่งอืดอาดมาก เป็นเป้านิ่ง ก็เลยอาศัยว่าจะใช้ตัววิกนี่แหละ ใช้ตัววิกเข้ามาวิ่งวิ่งไวๆแบบวิ่งยิงแล้วก็หายแวบ วิ่งยิงแล้วก็หายแวบ พอดี วิกมันเหลือไง เหลือ6 วัน ก็เลยกดเล่นไป นี่ไง แต่รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามนี่เขาจะมากันยกแขนเลยนะ แต่ก็จะมีผ่านไปสักนิดหน่อยมั้งเขา เห็นว่าผมไม่น่าจะไหวนะเขาก็เลยโยกมาช่วย จริงๆนะถ้าว่าผมโดนลุมนี่ผมไม่ไหวจริงนะ <laughs> ผมอาศัยยิงมั่วนะอาศัยเพื่อนแบบ รอเป้าให้อ่ะถ้าไม่มีคนรอเป้าให้แล้วแบบ ช่วยเลยผมก็ยิงผมก็สู้ไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่ว่าผมแม่นนะแค่จังหวะผมมันได้เฉยอ่ะ อย่างช็อตเมื่อกี้ยิงได้ยังไงก็ไม่รู้ อาศัยแบบสาดกระสุนมั่วไปก่อนอะโดนไม่โดนช่างมัน แต่ที่เห็นน่ะเห็นแน่ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะ เนี่ย เห็นนะเห็นขานะเมื่อกี้อะเห็น ตัววิกมันดูง่ายอยู่แล้วครับไม่ว่าจะด่านไหนเพราะตัวมันสว่างไง ดูดิ ตัว ชุดแบบสีแจ๊ดมาเลยอะ สีสะท้อนแสงด้วยมั้ง <laughs> อันนี้มุดหนีอะ อันนี้เพื่อนเขาโยกมาช่วยผมนะรู้สึกว่าผมจะไม่ไหวมากโดนลุม แต่ฝั่งตรงข้ามก็ ตึงนะ
The shimmering galaxies will find our way.
ไม่งั้นผมไม่ได้ออกบ้านหรอกถ้าเพื่อนเขาไม่โยกมาช่วยผมนะ
Guided by love's everlasting sway, celestial heartbeat, dance on in this cosmic
ไปละไปลุยกันต่อ
as we twirl in the magic of the cosmic light.
นี่ โดนนะโดนนะ อ่ะจริงๆนะ เนี่ยผมอาศัยแบบอาศัยที่เผลอแบบเขากำลังยิงปะทะกันอย่างเงี้ยผมออกมาแบบ สุ่มโป้งแล้วก็ได้กินแบบอร่อยเลยอะแบบฟรีอะของฟรีอร่อยจังเลยอะ แต่ถ้าวัดกันตรงๆนี่เห็นไหมผมจะยิงไม่ค่อยโดนนะนั่นแหละเนี่ย หมดไป2แม็กกันแล้วนะแม็กที่3ด้วยมั้ง นั่นไงตายก่อน ยิงไม่โดนสักทีไงก็เลยต้องตายซะ อีกนิดนึงเองนะจะโดนอะเมื่อกี้นะ นี่จั่วเขาให้ ยิงไม่อยากจะโดดเลยนะครับ ถ้าเสียงแบบ คุณผู้ชมครับ ถ้าเสียงของผมมันไม่ได้อรรถรสอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมไม่สบายเนาะ ไม่สบายมาหลายวันแล้วแหละ เสียงพูดออกจะออกแบบแตกๆแหบๆบ้างนะครับ จะมีการไออะไรขออภัยด้วย เป็นเพราะเล่นเกมหรือเปล่า ไม่หายป่วยสักที <laughs> เล่นเกมแบบเล่นเกมดึกแล้วนอนน้อยอย่างเงี้ย ปัญหาเรื่องสุขภาพก็มานะ ไม่ใช่ไม่มา นอนน้อยแต่นอนนะ อันนี้ครับ ดึกแล้วแหละตีหนึ่ง ผ่านไป10 นาทีแล้วจาก30 นาทีมั้ง30 หรือ 25นี่แหละ คนก็ยังไม่เข้ามา โอ้ย อันนี้เพื่อนเขาชมนะว่าแม่นจัดนะ ขอบคุณนะครับที่ชม มันจะมีช็อตนึงอะ ผมยิงไม่โดนสักทีอันนี้ก็ขอฝากช่องก่อนละกันนะครับ ขออนุญาตนะ ขอเอาคลิปมาลงช่อง เอ้ย ขออนุญาตอัดคลิปขออนุญาตอัดคลิป ตัดคลิปลงช่อง
With every step we leave our cares behind.
สำหรับคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กด คอมเมนต์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะ
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me,
ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่การเล่นผมเก่งแค่นั้นแหละ
In the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way. Guided by love's
เนี่ยตรงนี้ยิงโคตรยากเลยนะ มันเหลือช่องให้ยิงนิดเดียวอ่ะ อยู่ข้างล่างยิงข้างบนก็ยากนะ อยู่ข้างบนก็ยิงข้างล่างยากเหมือนกัน อยู่ข้างล่างมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะข้างบน จริงนะผมยิงไอ้เนี่ยชั้น3ไม่ค่อยเป็นเลยนะ ถ้าว่าอยู่ข้างล่างอะ แต่ถ้าวัดกันตรงๆนี่อย่างเงี้ยผมยิงพอได้อยู่ แต่ถ้าผมอยู่ข้างล่างแล้วเขาอยู่ชั้น3อ่ะผมเล่นไม่เป็นเลย ตัววิกนี่ก็วิ่งไวเกิน วิ่งแบบ โยกทีทะลุแมปมาก ดูดิเฉียดอีกละ มันมีช็อตเวอร์นะ เวอร์เยอะเลยอะ
The music's pumping. The
ตัวยิงไอ้ตัววิกว่ายิงยากแล้วยังกระโดดเป็นลิงอีก <laughs> ยิงยากไปใหญ่เลย แบบไม่อยู่นิ่งอ่ะ ว่าตัววิกยิงยากเจอตัววิกไม่อยู่นิ่งนี่ยิงโคตรยากเลย นี่แหละสาย snipe แบบเขาไม่ค่อยชอบตัววิกกันเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละมันโยกเร็วเกินมันยิงยาก สายกลนี่ อาจจะชอบนะมันวิ่งดันวิ่งวิ่งดันวิ่งยัดดุไง แต่แบบอย่างผมนะสำหรับผมนะสำหรับผมคนอื่นไม่รู้สำหรับผมนี่ ตัววิกยิงโคตรยากเลยมันโยกเร็วเกิน แบบ snipe แบบ เราต้องซูมต้องใช้สมาธิสะบัดหาเนาะ มันสะบัดไม่โดนนะดิวิ่งเร็วเกิน
Where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite
นั่นนี่
as we twirl in the magic of
ตกเฉย กะจะยืนแบบ กะจะยืนซูมนิ่มๆอยู่ข้างบนนะ กระโดดแล้วตัวมันพุ่งแรงเกินไงปกติไม่ค่อยได้เล่นตัววิกด้วยมันก็เลย คำนวณอะไรยาก แบบมันยังไม่ชินอ่ะมันวิ่งเร็วเกิน ปกติผมก็จะเล่นใน อะไรนะ บีแดงตัว 132ตัวธรรมดาอย่างเงี้ยมันวิ่งช้า มันก็เลยกะจังหวะกระโดดอะไรได้แต่นี่แบบกระโดดทีแบบข้ามไปเลยอ่ะ อันนี้ยิงไม่โดนผมคิดว่ายิงโดนแล้วก็เลยกด F หันไปดูอีกฝั่งหนึ่งช็อตนี้เลยช็อตเบอร์ ดูดิ ผมก็ยังงงนะว่ายิงได้ยังไงอะอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำได้แค่ครั้งเดียว ทำอีกครั้งก็ไม่ได้ละ มันแบบเป็นอะไรนะ ช่วงบังเอิญแล้วแบบ เราวางเป้าไปตรงตัวพอดีอะจังหวะตรงแล้วก็ timing มันได้ มันก็เลยได้เลย ช็อตเมื่อกี้สวยสุดแล้วผมชอบเลย โอ้แบบ หันไปยิงหันไปยิงอ่ะ
Put on your dancing shoes. Let the rhythm take control. We're gonna lose ourselves, lose control. The music's pumping, the crowd's insane. We're on fire, we're in the fast lane. Feel the energy, electrifying in the air. We're gonna dance like we just don't care. Electric celebration. The night's our destination. We're gonna shine so bright, let's ignite the
ยิงโคตรยากอะดูดิตัววิกอะ ที่โดนนะมันลูกฟุกทั้งนั้นนะที่ผมยิงอะยิงมั่วไปนะ แต่จังหวะมันฟุกโดนพอดีอะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูดิ เนี่ยอันนี้ก็ยิงมั่วเข้าหัวเฉยแต่วิกเด้ง อันนี้ก็ยิงมั่วเหมือนกันเนี่ย วิ่งหนีลูกหมด อันนี้ต้องวิ่งแล้วใส่เกียร์หมาเลย เขาจะแทงเราให้ได้ไงแต่เรา ได้เปรียบไงเราตัววิกไงเราวิ่งไว อันนี้เห็น แล้วทำอะไรได้ทำไม่ได้ หนี เสียงเกมไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าผม มันเป็นไฟล์เดียวกันกับเสียงไมค์อะเสียงเกมอะ ผมพูดไปด้วยปุ๊บเสียงเกมก็ต้องมาด้วยแต่ว่าผม input ไมค์แล้วก็ output เอ้ย in อะไรนะ เรียกว่า input ไมค์ผิดแล้วก็ output ตัว audio เสียงในเกมออกมานิดเดียว มันก็เลย เสียง มันก็เลยเสียงในเกมไม่ค่อยชัดแล้วก็เสียงพูดมันดังเกินไป ถ้าหากว่าผมปรับเสียงขึ้นเนาะ เสียงเกมจะได้ยินชัดแต่ว่าเสียงพูดอ่ะมันจะดังเกินแล้วก็เสียงน้อยพวกเสียงรบกวนอ่ะมันเยอะ ผมก็เลยว่า ไม่เอาละเสียงแค่นั้นแหละ จริงๆว่า โคตรเสียดายเลยนะ เสียดายที่เสียงมันไม่ชัดนะ มันไม่ได้อรรถรสไงไม่ได้ยินเสียงปืนอะ
Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic
ได้ยินเสียงปืนเนี่ย มันจะสนุกไง แต่นี่มัน ก็ จะไม่เอาก็เสียดายช็อตสวยๆตั้งหลายช็อตอะที่แบบยิงมั่วๆแล้วมันได้อะ อันนี้ผมโคตรพลาดนะจะวิ่งไปยิงแล้วก็ฟันเขาเนี่ย โดนโป้งแล้วเพื่อนโดน M7 ฟันหัวไง อันนี้ยิงขาขาด เกมนี้แบบเป็นเกมแบบที่ผมยิง มากที่สุดแล้วนะ ยกเว้นยิงกับบอทนะแบบ ยิงบอทนี่160 140ว่ากันไป แต่อันนี้ยิงคนเนี่ยมากที่สุดในชีวิตใน160 คิวผมละ ยิงไปเกือบ90ตัวประมาณ80 89มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเกมที่ยิงเยอะที่สุดละ89ตัวแล้วเป็นเกมที่แบบ ยิงสับสน อ่ะจริงๆ พูดถึงมาโคผมก็เล่นนะมาโค ผมจะเล่นแบบ วอลแคนแล้วก็ แต่ทุกครั้งที่ผมอัดคลิปผมจะอัดคลิปสับสนไง
Echoes of silent screams, caught in the spell of the cosmic night.
มาโคผมก็เล่นสับสนก็เล่นแล้วแต่จังหวะ บางทีแบบโอ้ผม เล่นสับสนจนปวดนิ้วอะไรแบบ ก็เล่นมาโคหน่อย
We're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we find
เอาละครับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วพบกันใหม่ไว้เจอกันบ๊ายบาย
Electric celebration. The night's our destination. We're gonna shine so bright. Let's ignite the sensation. We're alive. Can't you feel the vibration? In this electric